สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับการแนะนำพระดีพุทธคุณเด่นราคาจับต้องได้นะครับ วันนี้มีพระอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่อยากจะนำเสนอมากๆ เพราะวันนี้ได้ไปกราบ ท่านมาด้วยนะครับที่วัดแล้วก็ไปทำบุญถวายเทียนพรรษานะครับ ต้องบอกอย่างนี้ พระรุ่นนี้ทำไมถึงบอกว่าน่าเก็บนะครับ ต้องบอกว่าเป็นรูปหล่อหลวงปู่เนียมนะครับ ที่ระลึกฉลองวิหารปี 2553 นะครับ เป็นพิธีปลุกเสกเสา5นะครับ ต้องบอกว่ารุ่นนี้เนี่ย สร้างน้อยมากนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นประสบการณ์ของคนในพื้นที่และ ผู้ที่สะสมเก็บไว้ บูชานะครับ เห็นไหมฮะ รุ่นนี้เป็นรูปหล่อนะครับ หลวงปู่เนียมเนื้อเงินนะครับ สร้างได้สวยสดงดงามมากๆนะครับ เป็นรูปหลวงปู่นะครับเห็นไหมฮะ ด้านล่างใต้ฐานจะเขียนหลวงพ่อเนียมนะครับ ด้านหลังนะครับ องค์นี้นี่ผมได้มาแล้วก็เลี่ยมเก็บไว้เดิมๆเลยนะครับ เนื้อยังใสๆอยู่เลยนะครับ แล้วก็สวยงามมากนะครับ ต้องบอกว่ารุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ เหมือนหลวงปู่มากๆ แล้วก็ เป็นพระรุ่นที่ คนในพื้นที่เนี่ยต่าง ใฝ่ฝันแล้วก็อยากได้มาเก็บไว้สะสมนะครับ ซึ่งสร้างน้อยแล้วก็เป็นเนื้อที่สร้างน้อยนะครับ ต้องบอกว่าหลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะครับ แห่งอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เป็นชื่อที่ชาวสุพรรณบุรี ทั้งที่อยู่ในวงการพระเครื่องและไม่ใช่ต่างรู้จักท่านดีนะครับ เป็นที่นับถือโดยทั่วไปเลยนะครับ และชื่อเสียงของท่านเนี่ยลือกระฉ่อนในด้านปาฏิหาริย์ต่างๆ ผู้เฒ่าผู้แก่ ในยุคเก่าๆนะครับ หรือว่าคนในยุคปัจจุบันเนี่ยเล่าสืบต่อกันมาอย่างน่าระทึกใจอย่างยิ่งเลยนะครับ ต้องบอกว่าคนที่มาวัดน้อยและรู้จัก ประวัติของหลวงปู่เนียมเนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักท่าน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่นะครับ น้ำมนต์ของท่าน ไม่เฉพาะแต่เป็นน้ำมนต์ในโอ่งเท่านั้นนะครับ ที่ท่าวัดของท่านเองเนี่ยก็เป็นน้ำมนต์เช่นเดียวกันนะครับ ครั้งหนึ่งมีคนจีนนะครับ ชื่อหนึ่งชื่อโต้ผวยนะครับ อยู่แถววัดโพคอยนะฮะ ซึ่งไม่ไกลจากวัดน้อยเท่าไหร่นะครับ มาขอน้ำมนต์จากหลวงพ่อเนียมนะครับ ท่านบอกเจ๊กโต้ผวยให้ไปตักเอาเองสิ อยู่ที่ท่าน้ำไงเรา เจ๊กโต้ผวยก็ไปตักน้ำมาแล้วก็เอามาให้ท่าน หลวงพ่อท่านบอกว่าให้จุดธูปพอจุดธูปเสร็จนะครับ ท่านก็บอกเจ๊กโต้ผวยว่าเสร็จแล้ว เจ๊กโต้ผวย ก็มองหน้าหลวงพ่อแบบเชิงสงสัยนะครับ และนึกฉุนตังหงิดตังหงิดอยู่ในใจว่า เอ๊ะ อะไรกันนะ ไม่เห็นหลวงพ่อบริกรรมคาถาอะไรเลย ทำไมบอกว่าน้ำมนต์เสร็จแล้ว จะเป็นน้ำมนต์ได้ยังไง แต่จะไม่เอาไปก็ใช่ที่จึง เอาไปอย่างไม่เต็มใจนะครับต้องบอกอย่างนี้เมื่อเดินออกไปจากวัดนะครับ เจ๊กโต้ผวยลำพึงขึ้นอย่างแค้นใจเหมือนกันนะครับว่า เอาไป ทางไหล เททิ้งดีกว่า นี่จะเอาไปทำอะไรเททิ้งดีกว่านี่แล้วก็ว่าเสร็จแล้วก็คว่ำขวดโหลลงใบนั้นนะครับที่ใส่น้ำมนต์มานะครับ แต่เกิดเรื่องน่าอัศจรรย์ใจนะครับ แปลกมากๆน้ำมนต์ในขวดโหล ที่ท่านจะเทออกมานะครับ หาได้ไหลออกมาไม่นะครับ บังเอิญพลัดหลุดตกมือแตกเป็นเสียงๆน้ำมนต์ในขวดโหลแทนที่จะเป็นน้ำเหลวนะครับกลับกลายเป็นก้อนน้ำแข็งนะครับเจ๊กโต้ผวยตกใจมาก รีบ ตาลีตาเหลือกเลยครับเก็บก้อนน้ำแข็งนั้นใส่ภาชนะขึ้นมาทันทีนะครับและนึกแปลกใจว่าทำไมน้ำนั้นจึงเป็นน้ำแข็งได้ พอนึกถึงอภิหารของหลวงพ่อเนียมเข้าแล้วนะครับ เจ๊กโต้ผวยก็เลยยกภาชนะนั้นขึ้นทูลหัวพร้อมกับขอกล่าวขออภัยหลวงพ่อนะครับ ที่สำคัญนะครับ หลวงพ่อ เจ๊กโต้ผวยก็ได้เก็บก้อนน้ำมนต์นั้นไว้จนละลายนะครับนี่คือประวัติของท่าน้ำมนต์ที่ท่านเสกไว้แล้วนะครับและมีอีกหลายปาฏิหาริย์หรือหลายพิธีหาร หลายประสบการณ์ที่ชาวบ้านชาวช่อง ในจังหวัดสุพรรณบุรีและต่างอำเภอ ทั่วทุกสารทิศนะครับต่างเคารพและนับถือหลวงพ่อเนียมเป็นที่สุดของเกจิแห่งเมืองไทย และนี่คือพระอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ผมแนะนำให้เสาะแสวงหามาเช่าบูชาและสะสม มาครอบครองนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่บอกได้เลยว่าขลังศักดิ์สิทธิ์และ มีพุทธคุณ ทำให้ทุกท่าน ได้เชื่อในสิ่งที่ท่านได้กล่าวไว้ในพระพุทธศาสนาจริงๆนะครับ ลองไปสัมผัสท่านดูนะครับที่วัดผมเชื่อว่านี่คือหนึ่งเกจิที่ น่าเคารพและศรัทธาเป็นอย่างยิ่งครับหลวงพ่อเนียมวัดน้อยครับ